อะไรก็ไม่คุณค่ามีคุณค่าเท่าธรรมเนาะ ธรรมนะย่อมมีคุณค่าของผู้ใฝ่ธรรม ท่านว่าธรรมย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม นี่ เนาะ คนดีก็ทำชั่วยาก คนชั่วก็ทำดีได้ยาก เช่นเดียวกัน เนาะ ขอให้ทุกคนเนาะ จงตระหนักดีว่า ธรรมเท่านั้นเนาะ เป็นที่ คุ้มครอง เป็นที่ทรงคุณค่าที่สุด ในการปฏิบัติธรรมของพวกเรา เราจงเป็นอยู่โดยธรรมโดยเอาคำสอนนะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรา มาลงมือประพฤติปฏิบัติ เนาะ ให้เข้าถึงจิตถึงใจเนาะ นะ ให้เข้าสู่จิตใจของให้เราให้จนได้เนาะ โดยอาศัย พระธรรมคำสอนอานาปานสติ เนาะ นำมาประพฤติมาปฏิบัติ ให้ถึงให้ถึงให้ถึงเนาะ การเข้าถึงกับการรู้เนี่ยมันคนละเรื่องคนรู้ธรรมนะมีมาก แต่คนที่ปฏิบัติธรรมนะมีน้อยเนาะมีน้อย เนาะ ส่วนมากจะพูดว่าไม่มีเวลา ที่จริงเวลามันก็เท่าเดิมนะ24 ชั่วโมงเท่ากันเท่าเดิมทุกวันนั่นแหละ แต่พวกเรากลับพูดว่าไม่มีเวลานี่เนาะ เวลานะมันมีอยู่เหมือนเดิมของมันนั่นแหละเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาอยู่เลย นะ อย่าเสียเวลาเวลากลืนกินสรรพสัตว์ เวลากลืนกินสรรพสัตว์ น้อยลงสั้นลงทุกวันทุกวันชีวิตนี้เนาะ จงเป็นผู้ไม่ประมาท จงเป็นผู้ประพฤติธรรม จงผู้มีธรรมเป็นคุ้มครองผู้มีสติมีปัญญาเนาะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเรา จงหมั่นเพียรทำความเพียรผู้ใดมีสติผู้นั้นมีความเพียร นะเอาว่าไงปาน็อตมีคำถามไหม วันนี้ไม่มีคำถามมาเลยว่างั้นปานอตบอกเนาะ อ๋อเมื่อวานนี้ พอดีมีตาสองตา มานิมนต์เนาะ หลวงตาเห็นความงดงามของจิตใจของ พ่อใหญ่สองคนเนาะก็เลยรับนิมนต์ไปเนาะ ที่อำเภอเคืองในเนาะ เพราะว่าความมีศรัทธานี่แหละ หลวงตาก็ไปเห็นท่านมีศรัทธา เนาะ ศรัทธาในจิตในใจเนาะมันมีคุณค่ามากกว่าสิ่งอื่นเนาะ แล้วเมื่อวานเนี้ย เราก็มีเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ พวกมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์วิทยาลัยเนาะ นำคณะ ผู้บริหารที่กาฬสินธุ์ เนาะโดยนำ การนำของเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ เนาะเข้ามาเยี่ยมวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ ขออนุโมทนาที่มีเมตตาเนาะมาเยี่ยมเนาะ เราชาววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ และท่านก็มานิมนต์หลวงตา ไป เพื่อ ทำคุณประโยชน์ให้มหา จุฬาลงกรณ์วิทยาลัยจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะในวันที่ 25 มกราคมที่จะถึงนี้หลวงตาก็รับปากว่าจะเดินทางไปจังหวัดกาฬสินธุ์ เนาะ ก็พบกันที่ กาฬสินธุ์นะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนาะ ซึ่งมีเจ้าคณะจังหวัดแล้วก็มีคณะ ผู้บริหารแล้วก็ ครูบาอาจารย์ที่ มีเมตตามีคุณธรรมเนาะที่จะสร้างสรรค์ คุณธรรมสู่จิตใจเพื่อ สืบต่อศาสนาเนาะ หลวงตาก็ขออนุโมทนาสาธุการแค่นี้ก่อนเนาะตั้งใจรับพรเนาะ ยะถาวะริวหาปูราปาริ ปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตรินังเปตนังอุปกัปปติ อิติตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะชมิชันสุสัพเบปุเรนสุสังกปา จันโดปรโสยธามณีโชติระโสยธา อภิวาดนาสีริสะนิจังบุทาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง สาธุ